ผมอ่ะไม่ได้รู้ว่ามอเตอร์ไซค์ที่ผมนั่งอยู่อะเขาขับยังไง แต่ที่รู้คือผมนั่งอยู่แล้วก็เบรกมา ปึ้ง
มาถึงรถ
รถเมล์ชนไหล่ผมอย่างเงี้ยชิปึ้ง แล้วรถคันนี้ก็ล้มตึ๊ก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  ใช่ใช่ล้มแล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็ทับขา
แรงอยู่นะ
ใช่
ที่มึงทำกูเมื่อกี้แรงอยู่นะ
<laughs> ตอนนั้นรถติดครับรถติดแล้วก็ถ้าเท่าที่เข้าใจคือเหมือนมอเตอร์ไซค์ตามวิถีของเขาเขาจะแบบเหมือนเห็นช่องเขาก็จะไปช่องไป อันนี้ก็คงขึ้นมาช่องนี้ แล้วคุณพี่รถเมล์เขาก็คงแบบเอ็นตกใจพอดีก็เลยเบรกแต่ดีแล้วที่เบรกถ้าไม่เบรกก็คือไปแล้วค่ะ
ถึงรถเมล์ไปเลย
ก็ลุกขึ้นมาเองแล้วก็รถเมล์เขาก็ลงมาดูครับ
เออมีการเคลียร์ใจกันไหม
เขาลงมาดูแต่เขาด่าพี่คนขับมอเตอร์ไซค์ว่าเฮ้ยพี่ขับยี้เข้ามาได้ยังไง ซึ่งเราไม่ได้ดูไงว่าเขาขับยังไงก็เลยนั่งเงียบครับรถเขาก็เป็นรอยเพราะว่าเขาชนกับมอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์ก็เสียหายผวาไหมก็ไม่มากกว่าวันนั้นคือนิวมีความรู้สึกว่าโมโหมากกว่า
หลังจากนั้นก็ไป
วันนั้นคือไม่ได้กลัวแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือจะขึ้นมอเตอร์ไซค์ไหมก็คงแบบขึ้นด้วยความจำเป็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เข้าใจได้มันเป็นอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นครับก็เลยแบบไม่ได้อะไร